สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับสุดจัดอีกแล้วนะครับ มาบ่อยเหลือเกินช่วงนี้นะครับ สุดจัดเนี่ยมาบ่อยเหลือเกิน คิดว่าจะจบแล้วนะครับ แต่มันยังไม่จบนะครับสำหรับการสุ่มตู้สุ่มนะครับ เมื่อวานเราได้สุ่มตู้นี้ไปแล้วนะครับ 0.1% มาแล้ว และก็ตู้นี้ 0.08% ก็มาแล้ว ส่วนโซนสุดท้ายของแมปนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู โซนมันจะเยอะหน่อยนะครับ เยอะแบบเยอะจัดๆเลยอ่ะ มีโลกที่1นะครับ โลกที่2โลกที่3โลกที่4ซึ่งผมเล่นไปจบแล้วนะครับ โลกที่4โซนที่6นะครับ นี่ ตู้สุ่ม อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว what the อะไรนี่ อะไรนี่พ่อหนุ่ม เอาบั๊กเฉย อ๋อฮะเกมดี มันบั๊กอะไรนี่ มันบั๊กอะไรนี่ บั๊กจัด เอาไหลเลย ไหลเลย อ่ะรีบดูรีบดู ไม่ให้ดูเหรออ่ะ ช่างมันละกันนะครับ เอาเป็นว่าช่างมันละกัน ตู้สุ่มเนี่ย ผมยังไม่ได้สุ่มเลยนะครับ โลกสุดท้าย โซนสุดท้ายเนี่ย ผมไม่ได้มาสุ่มเลยนะครับ เพราะคิดว่าสัตว์เลี้ยงมันไม่น่าจะโหดนะครับ แต่วันนี้ก็ตามชื่อคลิปตามปกคลิปเลยนะครับ ตู้สุ่มลับ แต่มันไม่ค่อยจะลับสักเท่าไหร่นะครับ พื้นที่ที่มันอยู่เนี่ย อยู่ตรงนี้เลยนะ แถวๆนี้เลย นี่ตรงนี้เลย ที่ป้ายหลุมศพนี้เลยนะครับ เดินเวียนมาด้านหลัง เนี่ย เจอแล้วนะครับ เจอแล้ว ในตู้เนี่ย มี secret 4ตัวนะครับ และก็ตัวที่หายากที่สุดเนี่ย เปอร์เซ็นต์มัน 0.001499999999998% โคตรเหนื่อย และก็รองลงมานะครับ 0.004% รองลงมาอีกก็เฮ้ยดูไม่เห็นจริงว่ะ 0.002999999999996% นะครับ จะเยอะไปไหนเลข9 และก็รองลงมาอีกนะครับ 0.08% secret ตัวสุดท้าย 0.1% นะครับ อ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง มันมีตัว common ใช่ไหม common เนี่ยลบทิ้งไป legendary ลบทิ้งไป เหลือเอาไว้แค่ secret นะครับ secret อ่ะ ยาว เดี๋ยวก่อนที่มันจะสุ่มไปเยอะกว่านี้นะครับ ตอนนี้ไข่ทั้งหมดที่ผมเปิดมาแล้วนะครับ 3,314 ฟอง นะครับจำไว้เลย ผมจะใช้เวลาไป กี่นาทีจะใช้จำนวนไข่มากถึงกี่ฟอง เพื่อที่จะตามหา ตัวที่ยากที่สุดนะครับ ไม่รู้ว่า lucky คูณ 10เนี่ย จะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ <laughs> เหลือจะเชื่อเปอร์เซ็นต์อะไรวะน่ะ ตั้งแต่เปิดมานะครับ นี่ หัวกะโหลก ลูกกระตากากบาทเนี่ย มาเพียบเลย Legendary ตัวอื่นเนี่ยไม่มาเลยนะครับมาแค่ตัวนี้ตัวเดียวเลย ตอนนี้ เท่าไหร่ 3,515 ตัว เริ่มเปิดจากเท่าไหร่นะ 3,300 ใช่ป่ะเปิดมาแล้วนะครับโดยประมาณ200ตัว Legendary นะครับ 0.5% ยังไม่มานะครับ อ๋อนี่ <laughs> มันจะมาได้ยังไงก็ผม auto delete ทิ้งไว้ โทษ เอามาดูใหม่นะครับมาดูใหม่ โอ้แล้วเมื่อกี้200ตัวคือเปิดทิ้งเลย เหลือจะเชื่อว่ะ ขอดูพลังก่อนนะครับ ถ้ามันไม่โหดเนี่ยก็เดี๋ยวจะลบทิ้งนะครับ มาหน่อยพ่อหนุ่มมาหน่อย 0.5% มันมายากขนาดนั้นเลย <laughs> lucky คูณ10ว่ะ ก็ว่าอยู่ทำไมมันคูณ10 lucky นะครับ มันเป็นเพราะอย่างนี้ใช่ไหม ฮะ อ๋อ แล้วถ้ามันไม่มีคูณ10 lucky เนี่ย ใครมันจะไปเปิดได้วะหน้า คือแบบอันนี้ผมนั่งจ้องเลยนะ นี่ไง นี่ไง เพิ่งจะมา ตัวไหนเอ่ย อ้าวไม่ขึ้นรูป อ๋อหรือว่าตัว common แต่มันเป็นระดับอื่น อ่ะสุ่มต่อสุ่มต่อ หลังจากที่ผมสุ่มทิ้งไว้สักพักนะครับ ตัว Secret หรือยัง โอเค Secret แล้วนะครับ 0.08% และก็ 0.1% มาแล้วนะครับ อ่ะ มาเปิดดูพร้อมๆกันเลย Secret Secret 0.08% หน้าตามันยังไงแล้วนะ 0.1% เนี่ยเป็นรูปดาว โอเค อันนี้ 0.1% อุ๊ยอุ๊ยใหญ่จริง ใหญ่จริง แล้วก็ 0.08% ตาสีเหลือง นี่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 ใหญ่จัด ใหญ่จริง โคตรใหญ่ แล้วไอ้ตัว 0.001% เนี่ย มันแบบไม่ทะลุโลกไปเลยเหรอ ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับ ตอนเริ่มเปิดเนี่ย 3,300 นะครับ ตอนนี้ 4,500 ละ เยอะแท้นะครับ เยอะแท้ มา เปิดต่อเลย ผมสุ่มทิ้งไว้ น่าจะร่วม1ชั่วโมงนะครับ ตอนเริ่มเปิดเนี่ย เริ่มเปิด 3,300 ไข่นะครับ ตอนนี้ 7,300 ไข่ ไข่ 4,000 ฟองนะครับ ไข่ 4,000 ฟอง แต่ไม่รู้ว่าไอตัวเกมเนี่ย มันมา error ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ เนี่ย กดสุ่มไม่ได้แล้วนะครับ กดสุ่มไม่ได้เลย ไม่ว่าจะ1ครั้ง1ตัว หรือว่า1ครั้ง3ตัว กดอะไรไม่ได้เลยนะครับ รีเกมเข้าใหม่ก็เหมือนเดิมเลย หรือว่ากระเป๋าเต็ม โอเค ชัดเลยนะครับ กระเป๋าเต็ม <laughs> เกมไม่ได้เออนะครับ แต่ผมเองนะครับ ที่เออจัด เออจริง <laughs> นะ ลืมดูกระเป๋า โอ้โห เกิน <laughs> จัดจัด ผมนี่แหละนะครับ จัด ก็สุ่มไปประมาณเลยนะ กลมๆเลย 4,000 ตัวนะครับ ตัวที่เป็น Secret 0.002% ไปจนถึง 0.001% ไม่มาเลยครับ แต่ตัว 0.08% เนี่ย มันน่าจะมาเยอะนะครับ ขอดูแป๊บ อันนี้ 0.1% นะครับ ที่เป็นรูปดาวเนี่ย 0.1% มา 7 ตัว ส่วน 0.08% มา 2 ตัว มา 2 ตัว อ๋อ นึกว่าจะมาเยอะ ปัดโธมาแค่ 2 ตัว มันเกะกะไหมก่อน <laughs> เกะกะไหมก่อน อยากจะสุ่มต่อนะครับ <laughs> อยากจะสุ่มต่อจัดๆแต่แบบ 4,000 ตัว คิดดูสุ่มไป 4,000 ตัวนะครับ อ๋อ มายากเกินนะครับ ขนาดคูณ 10 ลักนะครับ คูณ 10 ลัก ยังมายากขนาดนี้ สุดจัดไม่สุ่มแล้วครับ <laughs> สุดจัดเหนื่อยเกิน
หวัดดี หวัดดี ผมสุดจัดนะครับ สุดจัดยังไม่ไปไหนนะครับ สุดจัดยังไม่จบคลิปนะครับ หลังจากตอนนั้นที่ผมเปิดไข่ไปประมาณ สัก 7,000 8,000 ไข่นะครับ ที่เปิดไปอ่ะ แล้วทีนี้ผมมาเปิดต่อนะครับ คือ เนี่ย มาแล้วนะครับ ไอตัวที่หายากที่สุดในตู้เนี่ย มาแล้วนะครับ 0.00149999999999998% มันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย นะนี่ ตัวโคตรใหญ่ ดูตัวดิ โอ้ใหญ่เกิน ไม่รู้ว่าจะใหญ่ไปไหนนะครับ ใหญ่แบบ ใหญ่เลอะเทอะ <laughs> ใหญ่เลอะเทอะอะแบบใหญ่จัดๆอะ ใหญ่เกิน และถ้าเสียงพูดผมไม่เหมือนเดิมเนี่ย ก็ตอนนี้ลง Windows ใหม่นะครับ ลงเป็น Windows 11 นะครับ เสียงมันอาจจะไม่คุ้นหูสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอันนี้คือแบบเสียงแห้งๆเลยไม่ได้ผ่านการแต่งเสียงอะไรเลยนะครับ เสียงแห้งจัดๆไม่รู้ว่าเสียงมันจะแตกต่างกับเสียงเก่ามากแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย แต่คิดว่ามันน่าจะเสียงมันน่าจะสะท้อนแห้งๆนะครับ สากๆนะครับ อาจจะมีเสียงซ่านิดหน่อยนะ เพราะว่าเสียงสดๆเลย ไม่ได้ผ่านโปรแกรมอะไรเลยนะครับ ถ้ามันมีเสียงรบกวนเนี่ยก็ขออภัยกันด้วยนะครับ แต่อันนี้สุดจัดได้มาแล้วนะครับ ตัว 0.0001% เนี่ย โอ้ใหญ่เกินใหญ่จัดเทียบกับจรวด เท่ากันเลย เท่ากับจรวดเลย โอ้ ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะแค่นี้ของจริงแล้วนะครับ น่าจะ ทีนี้น่าจะไปของจริงละ ไม่คิดนะครับว่า ไอคูณ10 lucky เนี่ย แล้วผมจะเปิดได้นะครับ ไม่คิดไม่ฝันเลย แค่จะมาเปิดแบบเปิดเล่นๆนะครับ มาเฉย เปิดทิ้งไว้อะมาเฉย โอเค คลิปนี้ไปละ ไปของจริงละ สุดจัดลาก่อนนะครับ ไปละ บาย พอพอพอ เหนื่อย <laughs>